สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Tank World in Thailand ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้ลึกรู้จริงทุกเรื่องเกี่ยวกับรถถังและยานเกราะในไทยและทั่วโลก วันนี้เราจะพามาอัปเดตสถานการณ์รถถังของไทยในปี 2026 กันครับว่าตอนนี้กองทัพบกไทยมีการปรับปรุงหรือเสริมกำลังอะไรบ้าง และมีรถถังรุ่นไหนบ้างที่กำลังอยู่ในแผนจัดหา หรือเตรียมเข้าประจำการ เริ่มกันที่ VT-4 หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า MBT 3000 ครับ ปัจจุบันกองทัพบกไทยมีประจำการอยู่ทั้งหมด 60 คัน และในปี 2026 นี้มีแผนขยายกำลังเพิ่มอีก 10-14 คัน เพื่อทดแทนรถถัง M41 Walker Bulldog รุ่นเก่าที่ทยอยปลดประจำการ ต่อมาคือรถถังหลักของไทยที่ยังคงเป็นกำลังสำคัญอย่าง OPLOT-T จากยูเครนแม้ว่าสถานการณ์ในยูเครนจะทำให้การส่งมอบล่าช้าไปบ้าง แต่ล่าสุดมีรายงานว่ามีแผนซ่อมบำรุงและปรับปรุงระบบภายในประเทศ เพื่อคงขีดความสามารถไว้ให้ทันสมัย อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจคือโครงการศึกษารถถังแบบใหม่ ที่กำลังอยู่ในช่วงวางแผนและเจรจากับบริษัทต่างชาติ ทั้งจากจีนปากีสถานและตุรกี ซึ่งมีการพูดถึงรถถัง Al-Khalid I Altay MBT และ VT-5 รถถังเบาที่เหมาะกับภูมิประเทศแบบไทย นอกจากนี้รถเกราะล้อยาง BTR-3E1 และ Black Widow Spider ก็ยังคงถูกนำมาปรับปรุงระบบป้องกันและอาวุธให้ทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมกับการติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล และการเสริมเกราะป้องกัน RPG สำหรับใครที่สงสัยว่าในอนาคตไทยจะมีโอกาสได้รถถังแบบไฮบริดหรือ Drone Tank หรือไม่ล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลจากการประชุมความมั่นคงว่าไทยกำลังสนใจโครงการพัฒนา Unmanned Combat Vehicle UCV ร่วมกับพันธมิตรในอาเซียนเพื่อเตรียมรับมือกับสงครามยุคใหม่ ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดของกองทัพบกไทยในปี 2026 ครับ ใครที่อยากให้เรานำเสนอรถถังรุ่นไหนเป็นพิเศษ หรืออยากรู้ประวัติรถถังไทยตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน คอมเมนต์บอกกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Tank World in Thailand ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเด็ดๆแบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ เสียงดนตรีปิดคลิป